กามินถึงประเทศไทยแม่ของแน็กชาลีรีบเข้ามาสวมกอด แม่รอรับว่าที่ลูกสะใภ้กามินถึงประเทศไทย แม่ของแน็กชาลีรีบเข้ามาสวมกอด ขึ้นแท่นเป็นคู่จิ้นมาแรงที่มีแฟนๆติดตามไม่น้อยสำหรับกามินสาวเกาหลีคู่จิ้นของพระเอกสุดฮิตแน็กชาลีที่หลายคนประทับใจกับมิตรภาพดีๆของทั้งคู่ พร้อมทั้งลุ้นให้กามินนั้นมาไทยและได้เจอกับแน็กสักที ซึ่งก่อนหน้านี้แน็กก็ได้ชวนกามินบินมาไทยในเดือนกุมภาพันธ์เพื่อร่วมงานทำคอนเทนต์ด้วยกัน โดยจะเป็นฝ่ายจัดการการเดินทางมาไทยให้ และกามินเองก็ตกลงแล้วทำเอาแฟนๆรอติดตามกันอย่างใจจดใจจ่อและล่าสุดวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สาวกามินก็ได้เดินทางมาถึงไทยแล้ว โดยมีแฟนๆไปรอต้อนรับที่สนามบินกันเป็นจำนวนมาก นับเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ ขณะเดียวกันกามินก็ได้โพสต์ลงใน ไอ จี Story หลังมาไทยเป็นรูปช่อดอกไม้สุดน่ารักพร้อมด้วยข้อความว่ามาประเทศไทยเป็นครั้งแรกอบอุ่นมากขณะเดียวกันก็มีหลายคนสงสัยว่าทำไมถึงไม่มีภาพของแน็กชาลีที่ไปรอรับกามิน ซึ่งก่อนหน้านี้แน็กก็ได้ชี้แจงเรื่องนี้ผ่านไลฟ์ว่าฝากทุกคนดูแลด้วย แต่ตนเองติดงาน ไม่สามารถยกเลิกงานเพื่อไปรับกามินได้ เพราะตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเขามาวันไหน ส่วนตัวเองก็รับงานไว้แล้วอย่างไรก็ตามแม้ว่าแน็กชาลีจะไม่ได้ไปรับกามินที่สนามบินด้วยตัวเอง แต่หนุ่มแน็กก็ส่งคุณแม่ไปเป็นตัวแทนรับ โดยเจ้าตัวได้แชร์ภาพตอนคุณแม่ไปเจอกามินลงใน ติ๊กต็อก พร้อมด้วยข้อความว่าแม่ได้มีรูปคู่ก่อนผมเสียอีก ดีใจด้วยครับกามิน ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆประทับใจกันไม่น้อยเลยทีเดียว พร้อมรอติดตามโมเมนต์ที่ทั้งคู่จะได้เจอและร่วมงานกันต่อไป